โอเคนะครับ พบกับ New Game อีกแล้วนะครับ ในเกม Minecraft นะครับ โอเค นี่นะครับ เป็นลิฟต์ เป็นลิฟต์นะครับ เป็นลิฟต์แบบใช้แบบใช้ slime block นะครับ ถึงจะขึ้นไปข้างบนได้ ข้างบนเห็นว่าปิดอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ นี่ครับ เป็นเหมือนประตูลับใช่ใช่ไหมครับ ดูดิ เดี๋ยวผมมาสอนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมสอนทำแล้วกัน ตุ่มแต่เพื่อนผมกระตุกนะครับ เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องใช้ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ มันก็ต้องมีตามนี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เตียง เตียงไว้สำหรับนอน นี่ต้องมี redstone torch อ๋อ เริ่มไว้กัน มี redstone redstone repeater redstone torch แล้วก็ button sticky piston slime block แล้วก็ obsidian แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกนะครับ อันนี้ก็ไว้ปกปิดเฉยๆ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีการทำก็คือขุดบล็อกลงไปสองบล็อกนะครับ แล้วก็วาง sticky piston แล้วก็วาง slime block ขุดตรงนี้ออกไปบล็อกหนึ่ง เอ้ย ขุดลงไปครบสี่ด้านนะครับ แล้วก็วาง obsidian เนี่ยครับ แล้วก็วางอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็วางหิน เอ้ย วางอะไรก็ได้บล็อกบล็อกเหล็กแล้วกันนะ อ่า แล้วก็วาง button เฮ้ย button อะไรอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือปุ่มกดนะครับ แล้วก็วาง redstone torch แล้วก็ redstone ขุดตรงนี้ลงไปหนึ่งบล็อก ขุดลงไปสอง อันนี้ขุดลงไปสาม สามคูณหนึ่ง อันนี้ขุดสองบล็อกนะครับ แล้วก็วาง redstone redstone repeater วางนี้ นี่ แล้วก็วาง redstone เอ้ย แล้วก็วาง redstone repeater วางนี้สามนะครับ ใช่ปะเดี๋ยวกลับไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง ผมจำไม่ได้ ใช้สามใช่ไหม โอเค สามหืมแป๊บนึงนะ อันนี้สอง โอเคจำได้แล้ว มาทำต่อได้ อันนี้สามนะ แล้วก็วาง redstone ขุด เอ้ย วาง อันนี้กดสองครั้งนะครับ แล้วก็วางบล็อกเหล็ก บล็อกเหล็กนะครับ แล้วแต่คุณจะเอานะครับ บล็อกเหล็ก แล้วก็วาง redstone torch บล็อกเหล็กอีกทีนึง แล้วก็ redstone torch อีกทีนึง ว่าว่าเราจะเอาสูงแค่ไหนนะครับ โอเค ต่อไป ผมเอาแค่นี้นะ ผมแค่สูงแค่นี้พอ ผมทำสูงแค่นี้พอ นี่ก็วางต่อไป นะครับ โอเค แล้วก็วางงี้ นะ ทำไมถึงผมต้องวางเหรอครับ มันต้องต่อ redstone อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยนะครับ ต่อ redstone นี่ เสร็จแล้ว แล้วเราก็วางบล็อกปิด นี่ครับ แล้วก็วางงี้ เดี๋ยววางปิดตรงนี้ให้เนียนๆก่อนนะ มันจะเป็นแบบลิฟต์ แต่มันน่าจะลงไม่ได้ ถ้าเกิดเราจะลงได้เราต้องมีน้ำนะครับ นั่นก็คือเราต้องมีน้ำอันนี้ แล้วเราก็ขุดบล็อกลงไปบล็อกหนึ่งให้เราให้เราลงไปให้ได้นะ สมมติเราเราจะลงตรงตรงไหนนะ โอเค ตรงนี้แล้วกันนะ ขุดลงไปบล็อกหนึ่งวางน้ำ เอ๊ะ เอา เอาให้ให้ให้มันโดนบล็อกน้ำนะ โอเค อย่างนี้ อ่า ลอง โอ้ย เครื่องกระตุกอะไรนักหนาอย่างนี้ ไม่ชอบเลย โอเค วาง button ใหม่ เอาใหม่นะครับ โทษทีนะครับ เมื่อกี้เครื่องผมกระตุก ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เริ่ม นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค ผมขอจิบ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ